สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 12 กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน เป็นสัปดาห์ที่ทั้งดาวศุกร์และดาวพุธนั้นนำหน้าลัคนาของคุณอยู่ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนากรกฎแม่งแสวงหาอยากจะแสวงหาความสุขความสบายใจโคตรๆก่อนหน้านี้แม่งเดี๋ยวมีเรื่องนู้นมาจุกจิก เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเสียเงินเรื่อง หงุดหงิดอะไรของแม่งก็ไม่รู้ ชาวกรกฎ สัปดาห์หน้าจึงเป็นสัปดาห์แห่งการแสวงหาความสุข แล้วก็จะดูแล้วมีความสุขขึ้นกว่าช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ชาวกรกฎถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากไอ้เรื่องการทำมาหากินทำมาหาแดกก็สำคัญ แต่ว่า คุณมีความปรารถนาในเรื่องความสุขจนเห็นได้ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นความสุขที่ได้มาจากการพบปะ กับบุคคลที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นมิตร ความสุขที่ได้ไปเขาเรียกว่าไปเที่ยวในสถานที่คุณเองนั้นอยากไป ความสุขจากการที่คุณเองนั้นซื้อของที่คุณอยากได้ รวมอยู่ในอาทิตย์หน้าทั้งหมดเลย เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพุธดาวศุกร์กับดาวพุธมันบอกไว้ชัดเจน คือเปิดประตูบ้านมาก็เจอดาวศุกร์กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำเนี่ย มันก็หมายถึงความสุขหรือสิ่งที่คุณกำลังพึงปรารถนาที่อยากจะได้มันอยู่แล้ว ถูกไหมถูกไหม แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับ ในวันจันทร์มีโอกาสที่จะต้องไปเจรจาต่าอวยอะไรในเรื่องเงินเงินทองทองนะ วันจันทร์ นะครับ วันอังคารเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยนิดนึง อาจจะต้องมีการติดต่ออะไรที่มันดูยากๆสลับซับซ้อนอยู่บ้าง วันพุธและวันพฤหัสเป็น2วันที่ดีมาก จะติดต่ออะไรสำคัญสำคัญอาทิตย์หน้านะ พุธพฤหัส 2 วันนี้ นะครับปิดประตูแห่งความผิดหวังได้เลยสำเร็จแน่นอนพุธกับพฤหัส นะวันศุกร์เป็นวันที่ต้องสงบปากสงบคำให้มาก อย่าไปออกความเห็นอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากอะไรไม่ใช่เรื่องของเราก็อย่าไปเสือก นะครับพยายามออกห่างใครจะมาขอความคิดเห็นขอความช่วยเหลือ บางอย่างก็ต้องใจดำบ้างเหมือนกันนะไปช่วยเหลือมากไม่ได้หรอกเดี๋ยวนำปัญหามาให้ นะครับพอมาถึงวันเสาร์วันเสาร์ก็เป็นอีกหนึ่งวันแห่งการติดต่อและความสำเร็จต่างๆวันอาทิตย์ก็มีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น นะครับผมพยากรณ์และอธิบายให้ชาวกรกฎฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณฟังและจับใจความดูคุณก็จะเห็นว่า ในสัปดาห์หน้านี้นั้นนะครับมันจะมีอยู่แค่วันอังคารและวันศุกร์2วันเท่านั้นที่ไม่ค่อยโอเคนัก นอกจากนั้นแล้วไอ้วันที่ผมไม่ได้เอ่ยถึง ที่ผมเอ่ยถึงที่ไม่ใช่วันอังคารกับวันศุกร์เป็นวันแห่งความสำเร็จทั้งสิ้น นะชาวกรกฎฟังชัดเจนแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นสัปดาห์ที่ชาวกรกฎจะเปิดใจคุยกับคนมากขึ้น ชาวกรกฎที่ยังโสดก่อนหน้านี้ก็อยากจะมีอยากเดี๋ยวอยาก อะไรอ่ะเดี๋ยวก็อยากมีเดี๋ยวก็ไม่อยากมีอะไรอย่างเงี้ยแต่สัปดาห์หน้านี้ก็จะเปิดใจคุยกับคนมากขึ้นพยายามจะเป็นมิตรกับคนรอบข้างมากขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้า ดังนั้นคนโสดนะผมว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการสานสัมพันธไมตรีกันกับคุณกับเพศตรงข้ามของคุณ น่าจะทำให้คุณนั้นแช่มชื่นได้ไม่มากก็น้อยส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว นะสัปดาห์หน้านะดูเหมือนกับจะจับผิดจุกจิกกันเรื่องบ้าๆบอๆเรื่องอะไรที่แม่งไม่เป็นเรื่องนั่นแหละนะไปดูให้ดีสีที่นำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในสัปดาห์หน้านะก็คือสีน้ำเงิน นะสีน้ำเงินหรือสีออกไปทางเขียวเขียวออกไปทางน้ำฟ้าฟ้าทบโทนเนี่ยดีมาก ใส่เสื้อสีโทนนี้นะใส่เสื้อ สีโทนนี้ไปคุยเจรจาเรื่องการเงินการทองหรือว่านัดเดทโอ้สำเร็จดังหวังโชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล